ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Silver Master นะครับอาละวันนี้ผมก็จะมาไฟยิมที่สองนะครับเป็นยิมต่อสู้นะครับเอาละเข้าไปเลยดีกว่ามา ยิมนี้ครับมันก็มืดนะครับถ้าเกิดเราสู้ชนะเทรนเนอร์หนึ่งคนนะครับแสงสว่างก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเอาละ เจอไปหาเทรนเนอร์คนที่หนึ่งครับนี่ครับคนที่หนึ่งครับ ไฟแมง ธาตุ fighter เอ้ยถ้า โทษถ้า fighting นะครับจะแพ้ธาตุนี่ครับอะไรวะธาตุบินนะครับหรือ flying ครับ เอาละ detect ครับจะไม่จะไม่สามารถโจมตีได้หนึ่ง turn นะครับ ของเรานะไม่ใช่ของมัน Bullet Seed ครับ เข้าครับ นิดหนึ่งสอง hit สาม hit detect ครับ bite ครับอะไร อะไรครับ อุ้ยบัตเฟลครับ ถ้าเกิดมันยังไม่โจมตีเราก็ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเอามันโจมตี นะครับไม่ได้ครับ Nature Power ครับ Swift หรือ Speed Star นั่นเองครับ Swift ครับ Swift ครับ Swift ครับ ได้เบลโคตรเยอะ นี่ครับมันก็จะหว่างขึ้นนะครับโอเคตัวหลักผมก็ว่าว่าสิบเจ็ดนะครับ ผมจะไปไอซีดอทนี่ก่อนนะครับโลน้อยมากบอกตรง นี่ครับมาทางนี้ไม่เจออะไรครับตรงนี้เจอครับไม่เจออะไรเหมือนกันครับว่างทางว่างครับตรงนี้ครับ ไม่เจอครับ ให้มีเทรนเนอร์นะครับถ้าเกิดจะไม่ผิดอ้าวเจอเฉยเลย มันก็ไฟเลยกัน อ่ะครับไฟกับเทนไอ้เทรนเนอร์ไฟกับหัวหน้ายิมครับมัดช็อปครับหรือวันลิกกี้นั่นเองครับเอาละ เออถ้าไบค์ครับ Karate Chop อุ้ยตายเลยฟิตเฟ่ ทีเดียวตายครับเอาละ วอเอามัดช็อตแล้วกัน ระเบิดโคนนั่นเองครับหรือเออนั่นแหละภาษาไทยระเบิดโคน Bulk Up ครับเอาไว้เพิ่มค่าพลัง attack นะครับแล้วก็ defense นะครับของไอสา fighting ครับ Water Gun ครับยังไม่ตายนะครับโอ้โห Karate เว้ย ลิ้นพันครับ Tackle ครับ เพิ่ม potion ครับเพิ่มเงินห้าสิบนะครับ โอเคครับ Water Gun Karate Chop ครับไม่โอ้โหไม่เป็นไรก็พูดเกิน อุ้ยโอ้โหแพ้ ครั้งแรกผมแพ้ครับ โอ้โหมาเมืองเก่าเลย ฟิตเฟ่มาก หรือว่ายังไม่เข้าบังคับเซ็นเตอร์มั้ง เออ ช่างมัน ขี้เกียจคัดด้วย ไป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 ยาวไปยาวไป เอ้ยเลยครับเลยครับ คุยกับไอ้ลุงนี่ มีแล้วก็ถามใต้คลิปได้นะครับ บางคำถามก็ตอบไม่ได้นะครับก็ขอโทษด้วยครับ วิวก็น้อยๆอยู่ มาปั๊มหน่อยปั๊มปั๊มปั๊มก็ดีนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องปั๊มก็ได้นะครับ ดูไปเรื่อยๆไม่มีใครดูก็ดูเอง ง่ายๆ นี่ครับเข้าไปสิครับไปเซฟก่อน อ่ะแล้วสามไหมวะ โอ้บ้าเหรอตู่ ขนาดเลยนะครับ เอาละไฟยิมต่อ เอาครับไฟยิมต่อครับแสงก็เริ่มมานิดนึงแล้วนะครับมาทางซ้ายบ้างซ้ายไม่มีอะไรครับขวาบน ขวาไม่มีอะไรครับ ล่างไม่มีอะไรครับ ทางซ้ายครับมีเทรนเนอร์หนึ่งคนครับโอ้โหตะลึงเลยครับเทรนเนอร์หนึ่งคนโอ้โหสุดยอดมากครับมีหนึ่งตัวนะครับมามาลิกกี้นั่นเองครับ เอาละ Bullet Seed ครับ low kick ครับเตะต่ำ ไม่ได้ผลนะครับอือหือเจ็บนี้อีกนะครับ ไม่เข้าครับ นี่สามพิษนะครับอือหือ ถ้าโกลก่อนครับ เพิ่มค่านี่ครับ เอส พี Attack ครับของของสายพืชนะครับเอาละก็ Bullet Seed ครับเตะต่ำครับไม่เป็นไรครับอือหือสุดยอดมาก critical hit ครับ เลือดเหลืองครับสองฮิตเอง อะไรแหวเลียครับ อือหือครับหนึ่งฮิตสองฮิต สามฮิตอือหืออีกสักสองไม่ได้เหรอวะเลียครับรีบฆ่าเลยครับหนูมันเตะตาย ตายครับหนึ่งฮิต สองร้อยเวลครับไอ้สองร้อย อี พี ไม่ใช่สองร้อยเวลโทษโทษ กายล่างครับเฟเฟ่โอ้โห กายล่างครับ เป็น ไอหัวใบไม้ครับ เนสลีฟครับ นูสลีฟเออช่างมันใส่คัดได้หรือเปล่าเอ่ย ใส่ได้ครับอือหือ แทนนี่ครับแทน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 เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยแทนอะไรดีวะ ใบแล้วกัน เดี๋ยวครับ สิบสี่ครับ ขึ้นบนครับเจออะไรไหมเอ่ยตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นหัวหน้าหัวหน้ายิมครับ เรายังไม่ไฟกับหัวหน้ายิมนะครับ บอกผมโหดครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ผมตัวเองละ ไอ้ลิงน้อยพน่าสงสารครับ ต้องตึกพีพีซะแล้วบุลเลตซีครับ อืม อือสารนี่สารพิษนะครับไบครับโอ้ตายแน่ขี้แต่ขี้แตน Nature Power ครับหรือ Swift นั่นเองครับภาษาไทยก็ Speed Star ครับอืม แล้วครับ Bullet Seed ครับ ตายไหมเอ่ย อีกนิดนึง นั่นแหละครับ critical hit ตายครับอือ เอลสิบห้าครับ วัลลิกี้ครับ โอ้โหหน้ามันอึนมากครับ <laughs> ฮาว่ะ โกครับ <laughs> หาส่วนตัวนะครับ ครับ Bullet Seed ครับ โอเคครับ critical hit โอ้โห ดีมากครับเลียครับ Bullet Seed ครับ ตายไหมเอ่ย หนึ่ง hit สอง hit ตายครับ critical hit มั้ง ลืมดู โอเคครับ ไอ้ลิงน้อยพนักสงสารนอกจากพี่พีสุดหล่อซะแล้ว Swift ครับ ผมตัวเองแล้วกู Nature Swift ครับเอ้ Nature Power แล้วก็ Swift โอเคครับ เปิดสิบหกแล้วครับ แค่นี้พอก่อนดีกว่า เอ้ยมั่วละ อ๋อเริ่มเมาแล้วครับ สวิตครับตัวนี้มามามาเวลแล้วมาสู้ใช่มาเวล นี่ครับ Gym Leader อย่ารู้เลย วอลลิกกี้ครับโอ้โหดูหน้าตาของมันครับ สุดยอดมาก เออเอ้ยโทษครับเลย อือหือครับนึกถึงพี่พีนเออน่าสงสารเหลือเกินเมื่อกี้ก็พ่ายแพ้แบบหมดลูก คราวนี้เวอร์ชันสองครับ พี่พีเวอร์ชันสองเดี๋ยวรู้เลยอ่ะโอ้โหเหลือครึ่ง Super Potion โอ้โหขี้โกงกาก Super Potion ลาวมากเอ้ยไม่ใช่ครับ เฮ้ยใช้บ้าง อินเทงกันเหลือเกิน potion เนี่ย ซูเปอร์มีไหมเอ่ยมีครับ จัดไป Karate Chop ครับโอ้โหเลือดเหลือครึ่ง สุโคยครับ Water Gun ครับไม่ใช่คาราเต้ Critical Hit ครับ Karate Chop ครับโอ้โหดองขี้ โอ้โหจะแพ้อีกวะเนี่ย Nature Power ครับ Super Potion ครับโอ้ Nature Power ครับ Swift โอเคครับ Critical Hit Swift ครับ ไม่เข้าเลยอ่ะ ตายแพ้รอบที่สองอะไรแวะ นี่ครับเรามา save ที่เมืองนี้ครับจะได้ไม่ต้องไปไกล ขอโทษนะครับถ้าเกิดผมเล่นกากครับผมก็กากอยู่แล้วล่ะ ไม่ค่อยถนัดด้วยแหละ ใช้ตัวใหม่ๆครับ จริงผมก็ได้ใช้บาชาม่วงนะครับเท่าที่ผมถนัดอะ แต่ถ้าน้ำผมก็ไม่ก็ไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเก่งครับ สายน้ำเนี่ย ผมก็ลองเล่นครั้งแรกนะครับ อ่าครับมารอบที่สองนะครับโอ้โหแพ้รอบสอง Water Gun ครับไม่เป็นไรครับ Bulk Up ครับเพิ่ม Attack และ Defense นะครับ Mud Shot ครับ Mud Shot ครับก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวลองใช้อีกนะครับโอเคครับ Mud Shot ครับ ไม่ตายแล้วครับโอเคครับ Seismic Toss โอ้โห อะไรครับ ตายครับวอลเลกี้ หัวสิบแปดนะครับ เอ้ยฟาร์มยิงเลยนี่หว่าเนี่ย อาคูฮิต้าครับ เหลือครึ่งครับโอ้โห ดีมาก Mud Shot ครับ ยังไม่ตายครับเลือดแดงครับ Arm Thrust ครับเป็นท่าที่มีฮิตนะครับ มากสุดก็ห้าฮิตนะครับแต่ผมใช้สอง hit Super Potion โอ้โห เดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้บ้างเดี๋ยวรู้เลยอ่ะเดี๋ยวรู้เลย Super Potion ครับ ใช้หมดแล้ววะ Arm Thrust ครับกี่ฮิตเอ่ยสองฮิตครับโอ้โห โอเคครับสอง hit Mud Shot ครับ หมัดแดงครับ Arm Thrust อีก โอ้ย โอ้ยพอเออพี่โอเคครับนั่นเหลือแปด ตายครับชนะแล้วครับ สำหรับที่แพ้มาสองรอบโอ้โห มันคุ้มไหมเนี่ย นี่ครับมันก็สว่างหมดเลยครับ มันก็ให้เหลือตอนนะครับ Knuckle Blade เบส Knuckle Blade นะครับโอเคครับ ได้ที่ เอ็ม ศูนย์ แปด มาครับ เป็นท่า Bulk Up ครับ เอาไว้เพิ่ม Attack กับ Defense นะครับของสายต่อสู้โอเคครับออกจากยิมกันเลยครับ โอ้ทั้งหมดที่ไม่ได้อีกโอ้ตายตายตาย โอเคครับออกมาแล้วครับ รักษาก่อนครับ Hello What is your name โอเคครับ ผมก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปเดี๋ยว part หน้าก็จะมาเข้าถ้ำนะครับไปขุดทองเอ้ยไม่ใช่ครับ ไปหาแชมเปี้ยนนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ อะไร